ตามลูกค้ายังไงดี ถ้าหากว่าตอนนี้ลูกค้าอ่านแชทแล้วก็ไม่ตอบนะครับ ก็สำหรับเทคนิคในการตามลูกค้าสำหรับพี่แบงค์เนี่ยจะตามด้วยกันทั้งหมด 3 รอบนะครับผมหลังจากที่มีการคุยกับลูกค้าไปแล้ว อาจจะมีการคุยส่งภาพส่งรายละเอียดต่างๆ เรียบร้อยแล้ว แต่มีการแบบไม่ตอบนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราไม่รู้จริง ๆ ว่าแอดมินครับที่คุยกันกับลูกค้าเนี่ยพอไม่ตอบแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าลูกค้าเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะครับ เราไม่มีสิทธิ์รู้ได้เลยเพราะว่ามันอยู่ในแชทแต่นะครับผมพี่แบงก์ก็จะสั่งเพิ่มเติมไว้ก็คืออย่างที่1นะครับตามหลังจากที่ลูกค้าเงียบ 1 ชั่วโมงนะครับ เพราะว่าเผื่อว่าเขาอาจจะไม่ว่างยุ่งอยู่นะครับเขาอาจจะไม่ตอบนะครับ นี่คือรอบแรกนะครับ รอบที่ 2 ก็คือจะตามหลังถ้ายังเงียบอยู่นะ จะตามหลังจากนั้นอีก 6 ชั่วโมงนะครับ ก็คือสมมุติว่าเป็นตอน9โมงเช้านะครับ ตามและตอน 10 โมงนะครับ1ชั่วโมงเงียบนะครับผมก็ไปตามอีกทีหนึ่งประมาณ4โมงเย็นนะครับ นี่คือรอบที่2นะครับ ส่วนรอบที่ 3 จะตามอีกวันหนึ่งก็คือวันพรุ่งนี้ไปเลยนะครับ จะตามแบบนี้ทั้งหมด 3 รอบ ถ้าหากว่า 1 ตามแล้ว 2 ตามแล้ว 3 ตามแล้วก็ยังเงียบอยู่ก็จะติดแท็กไว้ว่าลูกค้าอาจจะไม่ซื้อแล้วแหละ หรือว่าไม่สนใจแล้วแหละ ก็จะประมาณนี้ในการตามลูกค้า เพราะบางทีเนี่ยเราก็จะได้ลูกค้าในครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 ด้วยนะครับผมอย่าปล่อยให้มันเงียบหายไป เพราะว่าการที่ใช้เงินโฆษณาในการหาลูกค้ามาเนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างเยอะต่อลูกค้าต่อหัวนะครับ ก็จะเพิ่มเติมตรงนี้ไว้ให้สำหรับคนที่เรียกว่ามีปัญหาในการที่ปิดลูกค้าได้น้อยเปอร์เซ็นต์ปิดลูกค้าได้ไม่เยอะมาก ลองตามดูครับผม เพราะว่าตรงนี้เนี่ยจะเพิ่มประสิทธิภาพให้กับทีมของคุณแบรนด์ของคุณได้เยอะพอสมควรเลย ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้พี่แบงค์ด้วยนะครับ